พี่ไปเรียน เมื่อพี่เรียนที่ไหนอะพี่ มหาลัยนี้รู้สึกจะไม่ได้ อาวุธนี้ให้พี่นะ มันมันไม่มีอะมันไม่มี มันไม่มีสายของที่ที่พี่เรียนอะ
ทหารเรือสหรัฐศิษย์เก่าสถาบันเดียวกันกับมดเล็กสสเพื่อไทย น้องของมดดำคชาภา โดนฉะปมวุฒิทิพย์หลังตรวจสอบไม่พบคณะที่เรียนจบ กลายเป็นเรื่องฮือฮาค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะบานปลายสำหรับเรื่องของดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย หรือว่าหมอเกตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่ง ถูกตั้งข้อสงสัยค่ะเรื่องของวุฒิการศึกษาปโทแล้วก็ปเอกมาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา หลังจากที่มีการไปออกรายการ และนายสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้มีการให้โชว์ skill ภาษาอังกฤษ จนนำไปสู่ค่ะการขุดคุ้ยประวัติของหมอเกตเพื่อจับโป๊ค่ะอย่างโจ๋งครึ่ม แม้ทีมทนายความและอาจารย์จะมีการออกมายืนยันว่าสถาบันดังกล่าวมีอยู่จริงแต่สังคมค่ะก็ยังมีความคลางแคลงใจถึงตำแหน่งด้านวิชาการหลายตำแหน่ง และจากเรื่องของหมอเกตค่ะก็เป็นเหตุให้ลุกลามบานปลายนำไปสู่การขุดคุ้ยข้อมูลของนักการเมืองอีกหลายคนถึงข้อมูลประวัติการศึกษา เช่นคนแรกค่ะที่โดนก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่ เพราะว่าเคยค่ะมีใบเทียบวุฒิจากสถาบันดังกล่าว และเคยถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบเดียวกัน ล่าสุดค่ะก็มีนักการเมืองอีกคนที่กระโดนขุดคุยข้อมูลการศึกษาจากสถาบันดังต่างประเทศ นั่นก็คือมดเล็ก หรือว่านายศักดิ์ชัยตันเจริญ สสพรรคเพื่อไทยฉะเชิงเทราเขตสามซึ่งก็เป็นน้องชายของพิธีกรชื่อดังมดดำคชาภาตันเจริญ โดยทั้งสองค่ะเป็นบุตรชายของนายสุชาติตันเจริญ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและอดีตสสฉะเชิงเทราเขตสามนั่นเอง โดยพบว่าข้อมูลประวัติการศึกษาของมดเล็กในเว็บของพรรคเพื่อไทยมีการระบุว่าจบปริญญาตรี Southern New Hampshire University สาขาบริหารธุรกิจ เอ บี Degree ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนค่ะ อยู่ในสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ซึ่งก็ห่างจากบอสตันเพียงหนึ่งชั่วโมง ซึ่งก็มีการเปิดสอนค่ะระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอก ต่อมาค่ะ พันจ่าโท สิทธิกร กันใจยา ซึ่งก็เป็นทหารค่ะ สังกัดกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งก็มีการเข้าบรรจุค่ะตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน และก็เป็นชาวไทยภูมิลำเนาค่ะอยู่ที่จังหวัดลำปาง แล้วก็ยังเป็นแอดมินแฟนเพจจาโอในกองทัพเรือมากัน ซึ่งก็มีการออกมาอัดคลิปค่ะ มีการตั้งข้อสงสัยเรื่องของวุฒิการศึกษาของนายศักดิ์ชัยตันเจริญ สสพรรคเพื่อไทยฉะเชิงเทราเขตสามหรือว่ามดเล็กน้องของมดดำ ซึ่งพันจ่าโทสิทธิกรนั้นค่ะ ก็จบการศึกษาจากสถาบันเดียวกันกับมดเล็กน้องของมดดำนั่นเอง โดยบางช่วงค่ะบอกว่า สวัสดีครับพี่ศักดิ์ชัย พี่ศักดิ์ชัยรู้จักจ๋าไหม ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไร จ๋าแค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นนักการเมืองเหมือนพี่ศักดิ์ชัยเพื่อไทยนะครับ วันนี้จ๋ามีคำถามจ๋าดีใจมากๆ จ๋ามาเจอพี่ศักดิ์ชัยแล้วจ๋าดีใจตรงที่ว่าพี่ศักดิ์ชัยจบมหาวิทยาลัยเดียวกันกับจ๋าด้วย พร้อมทำท่าทางดีใจ และก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นแต่แต่พร้อมกับมีการโชว์ข้อมูลการศึกษาค่ะของนายศักดิ์ชัยหรือว่ามดเล็กที่ปรากฏอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทย และก็บอกอีกว่าสาขาที่มดเล็กจบนั้นเป็นสาขาเดียวกันกับที่จ่าจบพอดี คือสาขา Bachelor of Art Degree ซึ่งถ้าบ้านเราค่ะก็คือปริญญาตรีศิลปศาสตร์ และต่อมาค่ะก็มีการเปิดดูวุฒิการศึกษาปริญญาตรีของมดเล็ก และก็บอกว่าพี่ศักดิ์ชัยทำไมของพี่ดูแปลกๆ ที่ระบุว่า Bachelor of Science Business Study หรือปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์ธุรกิจศึกษา และพันจ่าโทสิทธิกรค่ะ ก็ได้มีการโชว์วุฒิการศึกษาของตนเอง และก็บอกว่าตนนั้นจบ Bachelor of Art General Study แต่ของมดเล็กที่เขียนในเว็บกับที่เขียนในใบวุฒิที่เปิดเผยออกมานั้นไม่เหมือนกัน พันจ่าโทสิทธิกรค่ะถึงกับอุทานว่ามันคืออันหยังวะ ผมก็เลยเข้าไปดู ซึ่งก็คาดว่าค่ะน่าจะเป็นเว็บข้อมูลของสถาบันดังกล่าว แต่กลับค่ะไม่พบสาขาที่มดเล็กเรียนจบปรากฏแต่อย่างใด พร้อมกับมีการถามว่าพี่เรียนที่ไหนพี่ มหาวิทยาลัยนี้น่าจะไม่ได้เอาวุฒินี้ให้พี่นะ มันไม่มีสายที่พี่เรียน พร้อมกับมีการฝากบอกว่าใครก็ได้ช่วยฝากไปถึงพี่ศักดิ์ชัย ไหนๆเราก็เรียนจบมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ผมหาของพี่ไม่เจอ พี่ไปเรียนรุ่นไหนพี่ พี่มาอเมริกาตอนไหน หรือพี่เรียนผ่านทางออนไลน์หรือเปล่า พร้อมกับมีการทิ้งท้าย ดีใจมากได้เจอศิษย์พี่ จบมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ว่าสาขาที่มดเล็กจบนั้นกลับหาไม่เจอ แล้วก็บอกว่าอยากจะรู้เหลือเกิน ใบปริญญาที่ได้ในมหาวิทยาลัยมันไม่มีสายนั้น แล้วไปจบที่มหาวิทยาลัยนั้นได้อย่างไร ทำให้มีคนค่ะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าจะเหมือนกับกรณีของหมอเกตหรือไม่ แต่ล่าสุดค่ะพบว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆค่ะพันจ่าโทสิทธิกรก็ได้มีการออกมาอัดคลิปลงใน TikTok ขอโทษมดเล็กในเรื่องของคำพูดคำจาท่าทางที่มองว่าดูไม่สุภาพต่อมดเล็กแต่ก็ยังยืนยันนะคะว่าตนเองไม่พบข้อมูลสาขาที่มดเล็กจบในข้อมูลของมหาวิทยาลัยโดยบางช่วงค่ะบอกว่า จ่าต้องขอกราบอภัยกับกิริยาท่าทางที่จ่าได้ทำกับพี่ศักดิ์ชัยไปนะครับคือยังไม่มีใครว่าอะไรจ่าหรอกครับแต่ว่าจ่ากลับไปดูคลิปแล้วมันไม่สุภาพมันเหมือนไม่ลูกผู้ชายพร้อมกับมีการยกมือไหว้แล้วก็ขอกราบอภัยผมว่ามันผสมผสานจากความรู้สึกที่เราถูกหลอกแล้วในเว็บไซต์เพื่อไทยบอก Bachelor of Art แต่ในดีกรีของพี่ Bachelor of Science แล้วในการเป็นถึงระดับ Professional มันน่าจะเป็นข้อมูลที่ตรงกันมากๆผมก็ไม่ได้รู้จักพี่ศักดิ์ชัยหรอกครับผมก็ไม่ควรทำกิริยาท่าทางอย่างนั้นต่อพี่ซึ่งมันก็มาด้วยสองเหตุผลหลักๆคือ หนึ่ง คนไทยเพิ่งโดนหลอกและอีกอย่างในเว็บไซต์ของเพื่อไทยบอก Bachelor of Art แต่ในตัวใบดีกรีของพี่เป็นอีกสายหนึ่งมันแบบไม่น่าผิดพลาดผมก็เลยทำนิสัยแย่ๆออกไปจ่าเชื่อว่าพี่เรียนจบจริงจากมหาวิทยาลัยนี้แหละเพราะมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่จ่าจบมันเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้ดังอะไรไม่ได้สูงส่งเหมือน Harvard เอ็ม ไอ ที การจบมหาวิทยาลัยนี้ง่ายมากๆการที่ผมพยายามเข้าไปในเว็บไซต์ไปดูสายคณะที่พี่จบแล้วมันไม่มีแต่สันนิษฐานว่าคณะอาจจะเปลี่ยนชื่อจากอดีตพี่ศักดิ์ชัยอาจจะเป็นรุ่นพี่ผมหลายรุ่นเลยแล้วก็จบมานานแล้วชื่อคณะอาจจะเปลี่ยนมาเป็นสายอื่นพร้อมกับมีการบอกว่าพี่ศักดิ์ชัยคงจะไม่ถือสาผมเนาะยังไงพี่ก็อยู่ในที่แจ้งในจุดที่ประชาชนก็อยากจะรู้ความจริงและก็มีการทิ้งท้ายยังไงผมรอคำตอบแล้วกันนะพี่ในทำนองขอโทษค่ะแต่ก็ยังอยากจะรู้ความจริงเมื่อคลิปดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนค่ะก็เริ่มรู้สึกสงสัยอยากที่จะทราบความเป็นจริงเหมือนกันซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางมดเล็กนายศักดิ์ชัยตันเจริญสสพรรคเพื่อไทยน้องของมดดำจะมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร